โอเค ก็มาเข้าสู่ Paper กันนะครับ วันนี้ Paper Research ก็ตัวแรกจะเป็น MOSHI นะครับ แล้วก็คุยกับบริษัทมาเนี่ย คาดกำไรไตรมาส 4 นะครับ จะอยู่ที่ 140 ล้านบาท อันนี้ก็บวกทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะครับก้าวกระโดดมาพอสมควร รายได้เนี่ยจะบวกเหมือนเดิมนะครับ จากทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q ก็ถือว่า Same Store Sales Growth เนี่ยโต 4%นะครับ มีการขยายสาขา 12 สาขาด้วย แล้วก็มีการออก สินค้าใหม่ๆนะครับ License ใหม่ๆ ของ Sanrio แล้วก็พวก Jewelry รวมถึงก็มีการไป collab กับศิลปินเกาหลีด้วยนะครับ NCT Dream นะครับก็ทำให้ยอดขายตรงนี้เนี่ยเข้ามาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ปลายปีเนี่ยมีเทศกาลเช่นฮาโลวีนคริสต์มาสปีใหม่อะไรแบบนี้ก็ภาพรวมพวก gift ต่างๆพวก gift shop พวกนี้ก็จะขายค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการ ทำกำไรที่ดีต่อเนื่องไปนะครับมีการขยายสาขาเพิ่มอีกประมาณ20แห่งแล้วก็ช่วงต้นปีก็จะมีเทศกาลอย่างปีใหม่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ตรุษจีนอะไรเงี้ยก็น่าจะทำให้ไตรมาส1เองก็น่าจะยังดูดีต่อเนื่องเราก็มีการปรับประมาณการขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณ 5% นะครับก็สำหรับปี 2024 แล้วก็ 25 ก็ตอนนี้เราก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้นจาก 60 เป็น 65 บาทก็ยังแนะนำซื้อนะครับ MOSHI เรายังชอบตัวนี้อยู่นะครับ อีกตัวที่เรายังชอบนะครับก็เป็น SNNP นะครับตัวนี้ก็ศรีนานาพร Marketing เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ perform ค่อนข้างดีเลยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับคาดกำไรสุทธิในไตรมาส 4 เนี่ยก็เตรียมเติบโตต่อเนื่องทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับอยู่ที่166ล้านส่วน เป้ากำไรสุทธิทั้งปีเนี่ยก็อยู่ที่636ล้านก็โตขึ้น 23% year on year ภาพรวมก็เรียกว่ายังดูดีนะครับพวกกลุ่ม snack เนี่ยโดยเฉพาะ Lotus ขาไก่เนี่ยก็ถือว่าทำตลาดได้ดีนะครับแล้วก็เบนโตเองก็ยังเป็นnumber one อยู่ก็เรียกว่าดียังดีต่อเนื่องอยู่นะครับบวกกับมีการส่งออกมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะในกลุ่ม CLMV นะครับเวียดนามที่ชะลอไปตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ยอดขายในประเทศเนี่ยอยู่ประมาณสัก 70% ส่งออกก็ประมาณสักใกล้ๆ 30% นะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยก็เลยเชื่อว่าด้วยเขาก็ยังมีการที่จะออก Product ใหม่ๆนะครับเพิ่ม SKU มากขึ้นเรื่อยๆมีรสชาติใหม่ๆของ Lotus กับตัวเบนโตะเนี่ยอันนี้ก็ช่วยเจาะตลาดได้เพิ่มเติมขึ้นได้ดีก็ยังเชื่อว่าจะโตได้ประมาณสัก 13% ต่อปีจากนี้ไปนะครับก็นี้เราก็เลยยังชอบตัวนี้นะครับแล้วก็ยังแนะนำซื้อนะครับ Target Price ก็ยังอยู่ที่24 บาทนะครับ อีกตัวก็เป็นตัวที่ชอบเหมือนกันนะครับแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวด้วยที่คุยไปเมื่อสักครู่ว่าตรุษจีนจะดีเนี่ย <coughs> ก็เชื่อว่าตัวนี้ก็จะเป็นสปานะครับเพราะว่าสปาเนี่ยเขาเป็น บริษัทที่ ส่วนจะเน้น นักท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับก็เชื่อว่ากำไรสุทธิเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวได้ดีนะครับในไตรมาส 4 อยู่ที่ 86 ล้าน อันนี้ก็บวกทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q โดยเฉพาะ year on year เนี่ยเรียกว่าก้าวกระโดดขึ้นมามากกว่า 5 เท่าเลยนะครับ รายได้ก็เชื่อว่าจะเติบโตต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ U rate เขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก 85% แล้วก็ถือว่ากลับมาฟื้นตัวได้กลับมาสู่ระดับปกติละ แล้วก็ตัวจำนวน staff นะครับทั้งคนนวดทั้งทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มกลับมาเป็น 1,200 คน ก็ถือว่าจำนวนเนี่ยเท่ากับก่อนโควิดแล้ว แสดงว่าในเชิงของการทำธุรกิจตอนนี้มันกลับมาเป็นปกติอย่างชัดเจนแล้วนะครับ แล้วนอกจากจีนเนี่ยนักท่องเที่ยวจาก EU อินเดีย แล้วก็ทางตะวันออกกลางเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่ก็เป็น target ใหม่ที่เขาจะพุ่งไปสู่เป้าตรงนี้ก็ทำให้ภาพรวมธุรกิจก็ยังเติบโตขยายต่อเนื่อง น่าจะมีการ เพิ่มสาขาด้วยนะครับ ก็จะ จากนี้ก็จะเปิดประมาณสัก 5 สาขาต่อปีนะครับ ล่าสุดสาขาเขาจะอยู่ที่ 70 สาขาแล้ว การเพิ่มตรงนี้ก็น่าจะทำให้เจาะตลาดได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็โดยความที่อย่างที่เมื่อสักครู่เรียนว่า ตรุษจีนเนี่ยในไตรมาส 1น่าจะมีคนจีนประมาณสัก 3.5 ล้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักของเขาเลย ก็น่าจะได้อานิสงส์บวกจากตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
เราก็เลยยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับ SPA Target ก็ยังอยู่ที่ 15.1 บาทเหมือนเดิมนะครับ
ครับสปานี่เหมือนนักท่องเที่ยวจีนนี่เป็นหลักเลยนะครับถ้าเกิด ช่วงก่อนที่เกิดโควิดเนี่ยเหมือนสัดส่วนนี้ประมาณ
ใช่
50% ได้
ใช่มากกว่าครึ่งเลยนะครับ
นะครับ แต่ว่าตอนปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 30% ปีนี้เหมือน
อืม
management เขาก็มองเป้าว่าจะขึ้นมา 40-50 แต่เหมือนว่าอยากจะ
ใช่
diversify เป็นอย่างที่พี่มนต์บอกอาจจะเป็นมาจาก ทางตะวันออกกลางมากขึ้นยุโรปมากขึ้น
เพราะว่าต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้พอเขานักท่องเที่ยวจีนมันใช้จ่ายค่อนข้างเยอะก็ชอบด้วยเขาก็ไปมุ่งเป้าตรงนั้นพอเกิดโควิดปุ๊บมันก็ทำให้เป็นประเด็นเลยว่าตั้งแต่เป้ากลุ่มเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยหายไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้เป็นจะไปเริ่มเจาะตลาดอื่นมันก็ใช้เวลาพอสมควรก็ทำให้เขาเริ่มรู้แล้วว่าไม่ควรจะไปแบบว่าไปโฟกัสหนักอยู่ที่กลุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ตัวอีกอันหนึ่งแปลว่าก็ดีเหมือนกันนะครับพี่มนต์เขามี loss carry forward
อือฮึ
คือมีขาดทุนช่วงโควิดนะฮะอันนี้ก็เอามาใช้
ใช่
ประโยชน์ทำให้ไม่ต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็กำไรน่าจะดีใช้ได้ถึงไตรมาส
ครับ
3เลย
อืม
นะครับก็
ปีนี้ยังเติบโตได้ดีอยู่
ใช่ครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับธีมท่องเที่ยวนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวขอทักทายแชทนิดนึงนะครับก็จะมีคุณจ๊ะโอนะครับแล้วก็คุณอิทธิกรนะครับคุณอิทธิกรบอกว่าขอบคุณรายการนะครับอัปเดตทุกเช้าเลยนะครับเป็นประโยชน์กับนักลงทุนมือใหม่นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรายการเรา
ได้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการขอบคุณคำชมด้วยนะครับ